สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวนันทภัสดวงกษัตริย์ เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทซัมมิตอิเล็กทรอนิกส์คอมโพเนนต์นะคะ จริงๆแล้วเคยมาปฏิบัติธรรมโครงการพัฒนาจิตเพื่อพ่อเมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้เจ้าท่านเจ้าของบริษัทได้มีเมตตา จัดเป็นครั้งที่สอง ดิฉันได้เป็นตัวแทน กับเพื่อนๆอีกเก้าคนได้เข้ามาโครงการครั้งที่สองนี้ นับว่าเป็น บุญบารมีส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมกับพี่น้อง บางส่วนที่อยู่ที่วัดนี้นะคะ ปกติแล้ว ไปวัดทำบุญที่อื่นก็จะทำบุญตักบาตรใส่ใส่บาตรธรรมดา แต่ไม่เคยได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐานเช่นนี้ พอได้มารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้เราสั้นลงไปทุกทีนะคะ ใกล้ความตายเข้าไปทุกที เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ถ้ามีเวลาให้เร่งรีบปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ อย่าประมาทในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ